ค่ะ
ปวดสะโพกแล้วล้าวลงขาอ่อน
จ้ะ
ปวดเข่า เข่าเวลาจะงอออกเนี่ยมันก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บงอเข้าก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บพอกินเข้าไปกล่องที่สองรู้สึกว่าอาการมันเบาลง
โอ้
ขามันก็ไม่ชา มันไม่บวม
สวัสดีค่ะยุ้ยดีบูนนะคะวันนี้ค่ะยุ้ยจะมาการันตีดีบูนของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกท่านนะคะแล้วก็จะมาชงดื่มให้ดูกันด้วยค่ะเพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจนะคะว่าสั่งซื้อกับยุ้ยทุกท่านจะได้ของแท้อย่างแน่นอนค่ะเรามาสังเกตกันเลยค่ะว่าของแท้ดีบูนของแท้นะคะเป็นยังไงเนาะ ค่ะอันดับแรกเลยนะคะดีบูนของแท้ค่ะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีพลาสติกห่อหุ้มอย่างแน่นหนานะคะเนี่ยค่ะพลาสติกเนาะถูกซีลอยู่อย่างแน่นหนาแล้วค่ะแล้วก็หน้ากล่องค่ะจะมีโลโก้ของอ่ะบริษัทนะคะก็คือเป็นสีเหลืองทองอลามเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างค่ะจะมีอ่า เลขอ่าวันเดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่หมดอายุและเลขล็อตการผลิตนะคะค่ะแล้วก็มาดูข้างบนนะคะจะมี คิว อาร์ code คิว อาร์ code นี่ค่ะจะไม่ถูกขีดข่วนนะคะจะไม่ถูกตัดออกนะคะก็คือจะอยู่แบบในลักษณะแบบนี้นะคะอย่างเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาดูข้างๆกล่องนะคะข้างๆกล่องจะมีส่วนผสมของดีบูนแล้วก็มีเลขที่อย.นะคะมีราคาบอกอ่าแจ้งอย่างชัดเจนนะคะ ค่ะเรามาดู ลักษณะข้างในนะคะวันนี้ยุ้ยจะแกะดีบูนผงตัวนี้ค่ะให้ทุกท่านได้ดูกันเลยเนาะ จ้ะ วิธีการแกะนะคะเราจะมีอ่ะกรรไกรหรือเป็นไม้บรรทัดหรือเป็นอ่า ของมีคมอ่าแบบที่สามารถกรีดได้ค่ะเป็นมีดเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ นี่ค่ะ มันจะมีร่องที่เป็นฝาเปิดนะเนาะ เราก็กรีดไปเลยค่ะกรีดไปเลย กรีดไปเลยเนาะ เนี่ยค่ะ กรีด กรีดเสร็จแล้วเราก็เอามือแกะเลย เนี่ยค่ะจะอ่ะแกะพลาสติกออกแบบนี้เลยนะคะ พลาสติกแกะออกแบบนี้เลยเนาะ อ่ะพอแกะออกแล้วนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะโลโก้สีเหลืองทองจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ กล่องก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย ชัดเจนนะ จ้ะ เราจะมาดูข้างในกันเลยนะคะ ข้างในกล่องเนาะ จะมีอะไรบ้างเนาะ ข้างในกล่องนะคะ อ่ะ หมดแล้วเนาะ ข้างในกล่อง ก็จะมีทั้งหมดนะคะ ดีบูน ดีบูนผงนะคะห้าซองแล้วก็มีตัวนี้นะคะ กันชื้นค่ะทานไม่ได้ค่ะตัวนี้กันชื้นเนาะ เรา <laughs> ไม่ต้องทานนะคะทิ้งได้เลยค่ะกันชื้นแล้วก็จะมีทั้งหมดห้าซองแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะยุ้ยก็จะมาชงดื่มอ่ะให้ทุกท่านได้ดูกันเลยค่ะ น้ำนะคะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นได้เลยนะคะเพราะสินค้าเราเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่นะคะสามารถชงอ่ะดื่มได้ง่ายๆเลยค่ะ ลักษณะน้ำนะคะ ก็จะประมาณ ครึ่งแก้วค่ะ แก้วธรรมดาเราเนี่ยค่ะ ครึ่งแก้วเนาะ ประมาณนี้ค่ะน้ำเนาะ น้ำประมาณนี้ แล้วเราก็เทดีบูนลงไปได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีการชงนะคะ จะมีรอย ฉีกเนี่ยค่ะ ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ฉีกตามรอยเลยนะคะ ฉีกตามรอยได้เลยเนาะ อ่ะ ฉีกแล้วนะคะ ดูลักษณะนะคะ หอมอ่อนๆค่ะ กลิ่นนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อน ผงก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เหลืองอ่อนๆเนาะ แล้วก็เท เทลงไปได้เลยค่ะ เนาะ เทลง เทหมดทีเดียวเลยนะคะ ทุกท่าน เทลงไปให้หมดเลยค่ะ อ่ะ หมดแล้วเนาะ หมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตได้เลยจะเป็นสีเหลือง เราก็คนให้ละลายเข้ากันค่ะ เนาะ ค่ะ เราก็คนนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเนี่ยค่ะ ปวดข้อปวดเข่าเข่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะ ปวดหลังปวดเอว หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ เนาะ กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ยค่ะ สามารถทานดีบูนผงได้เลยนะคะ ทุกท่าน อาการของทุกท่านเนี่ยค่ะ จะดีขึ้นเลยนะคะ เนาะ ยุ้ยจะดื่มให้ดูกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ละลายเข้ากันหมดแล้วนะคะ น้ำก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ หอมอ่อนๆนะคะ ไม่เหม็นไม่คาวเลยค่ะทุกท่าน หอมมากๆค่ะ ดื่มหมดเรียบร้อยค่ะทุกท่าน ทานง่ายค่ะทุกท่าน อ่า สำหรับใครที่แบบว่าทาน อ่า ทานยายากทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทานได้เลยนะคะ ยุ้ยการันตีให้เลยว่าตัวนี้ค่ะ ทานง่าย ชงง่าย ชงง่าย ทานง่ายค่ะ ก็คือไม่ขมไม่เฟื่อนไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ มีแต่กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ทานง่ายค่ะทุกท่าน สำหรับนะคะ ท่านใดนะคะ ที่สนใจดีบูนนะคะ ก็คือสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าข้อเข่าเสื่อม เข่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บ ปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อดีบูนไปทานได้เลยค่ะ ดีบูนของแท้นะคะ สั่งซื้อกับยุ้ยได้ตามเบอร์ข้างล่างเลยค่ะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด เก้า สอง หก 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 ค่ะ ก็คือ หก สามตัวเนาะลงท้ายเนาะ โทรอ่ะมาหายุ้ยได้เลยนะคะ ได้ของแท้แน่นอนค่ะ ทุกท่านมั่นใจได้เลยค่ะ วันนี้มาพบกับอ่ะคุณแม่วารุณีเนาะ
จ้ะ
อ่ะให้คุณแม่เล่าอ่ะอาการก่อนก่อนทานเนาะว่าก่อนทานเป็นยังไงบ้างค่ะ
อาการของแม่เนี่ย ปวดสะโพกแล้วล้าวลงขาอ่อน
จ้ะ
ปวดเข่าเข่าเวลาจะงอออกเนี่ยมันก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บงอเข้าก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
จ้ะ
แล้วน่องนี่เท้าเนี่ยบวมชา
อืมบวมด้วยชาด้วย
อ่าบวมบวมด้วยชาด้วยพอกินเข้าไปกล่องที่สองรู้สึกว่าอาการมันเบาลง
โอ้
ขามันก็ไม่ชามันไม่บวม
จ้ะ
แล้วก็เดินเหินมันก็ยังคล่องแคล่วหน่อยกว่าเก่า
ใช่แล้วทีเนี้ยพอมะทานไปแล้วอ่ะอาการมะรู้สึกว่ามันดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันดีขึ้นตีที่ว่ามันไม่ไม่ดังก็แก๊บก็แก๊บ
โอ้คือหายไปเลยใช่ไหมมะ
เข่าเคอะ ไม่มีเสียงดัง
อืม
ก็คือเข่าเราเนี่ยมันก็
คือไม่ไม่ติดแล้วเขาไม่เตียบด้วย
งอได้ ไม่ติดแต่ตอนเนี้ยเอาได้เลยไม่รู้ผล
แค่สองกล่องเองนะเนี่ย
เอาเอาปิด
ก็คือเข่าดีขึ้นเลยสองกล่อง
ดีดีเลย
สวัสดีค่ะยุ้ยดีบูนนะคะค่ะวันนี้นะคะยุ้ยมีโอกาสได้มาส่งของให้กับลูกค้าเองอ่ะด้วยมือของยุ้ยเองเลยนะคะที่อ่อนนุชแปดสิบหกค่ะแถวประเวศนี่เองเนาะกรุงเทพค่ะ จ้ะตอนนี้นะคะยุ้ยก็อยู่ที่หน้าบ้านของคุณแม่แล้วค่ะ คุณอ่าคุณแม่ทานดีบูนนะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนก็เลยสั่งทานต่อเนื่องนะคะเราไปอ่ะสัมภาษณ์อาการของคุณแม่ก่อนทานและหลังทานดีบูนค่ะว่าทำไมถึงมั่นใจถึงได้ตัดสินใจสั่งซื้อดีบูนเพิ่มค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้อยู่กับคุณแม่แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ให้คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงจ้า
จ้าชื่อแม่แต๋วค่ะ
แม่แม่แต๋วเนาะ
จ้า
จ้ะ
อายุหกหกสิบหกสิบเก้าแล้วจ้ะ
อ๋ออายุหกสิบเก้าแล้วเนาะแต่ว่าคุณแม่ก็ยังดูแบบ
จ้า
แข็งแรงอยู่เลยนะเนี่ยจ้ะ
<laughs>
แล้วทีเนี้ยคุณแม่เห็นว่าเคยทานดีบูนแล้วสองกล่องแล้วจ้ะ
จ้า
จ้ะก่อนที่คุณแม่จะทานเนี่ยค่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ
อ๋อปวดเข่าแล้วก็บวมตรงน่องเนี่ย
บวมตรงไหนนะคะแม่
นี่ค่ะนั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้เลยเนาะแล้วก็มีอาการอย่างอื่นด้วยไหมคะแม่ปวดหลังปวดเอวด้วยไหม
อืม ไม่ปวดนั่งเป็นที่นั่งแล้วก็ลุกไม่ได้
อ๋อก็คือเข่ามันติด
<laughs>
ใช่เวลาลุกก็โอยไม่แม่
ไม่ใช่มันลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้เลยก็คือเวลาลุกเวลาลุกแม่ก็คือลุกลำบากว่างั้นเถอะเนาะแม่เนาะ
<laughs> น่าลุก ลุกลำบาก
จ้ะ แล้วหลังจากที่คุณแม่สั่งดีบูนเนี่ยค่ะมาทานสองกล่องแล้วอาการคุณแม่ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
อ่ากินแล้วมันก็ดีขึ้นอ่ะ
จ้ะตรงไหนคะแม่ที่ว่าดีขึ้น
ก็หายบวมเวลาเวลานั่งมันก็เบาแล้วก็ความดันก็ลดด้วย
ก็คือ โอ้ก็คืออ่าก็คือหลังจากทานดีบูนสองกล่องก็คือข้อเข่าที่บวม
อ่า
บวมเยอะไหมแม่
บวมไม่เยอะนะบวมตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรง
อ๋อ อ๋อก็คือทำยังไงก็ไม่หายก็เลยสั่งดีบูนมาทานเนาะ
จ้า
แล้วก็ทานไปสองกล่องก็คืออาการหายบวมเลย
จ้า
แล้วก็เวลา ข้อเข่านี่ก็ก็คือเบาลงใช่ไหมแม่
จ้าเบาลง
จ้ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ